ทุกคนกำลังตามหาร้านที่มีบริการเกี่ยวกับ Roblox ครบจบในที่เดียวอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องที่นี่เลย BUBBLE Shop ร้านดีๆที่มีบริการครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นกดเพจ map All Star หรือกดผล Blox Fruits หรือ King Legacy หรือกด game pass map อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ก็ต้องที่นี่เลย BUBBLE Shop มีครบจบในที่เดียว ราคาก็สุดแสนจะถูก ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนที่หายใจโดยออกซิเจนกับเรือออกไซด์กับทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วย เรากันนะครับผมนะสำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันกับ Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนี่ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ซึ่งวันนี้เราจะไป รีวิวตัว นี้ นี่ตัวที่อยู่บนไหล่ผมเองใช้คำว่าตัวใหม่ได้ไหมก็คงจะเป็นตัวใหม่นั่นแหละเพราะว่ามันเพิ่ง แจกมาจะใช้คำว่าแจกได้ไหมก็ใช้คำว่าแจกก็ได้แหละเพิ่งมีมาประมาณ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองครับใช่เพิ่งได้มาเพิ่งแบบพูดง่ายเพิ่งถูกปล่อยเข้าเกมมาประมาณนั้นถ้าจะพูดง่ายก็ประมาณนั้นแหละ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตถอดลูกแก้วก่อนแล้วกันนะ เผื่อใส่ลูกแก้ว คือตัวนี้มาได้จากยังไงมาได้ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาพูดกันก่อนนะเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ ใช่แล้วเราก็ช่างมันแล้วกันซึ่งวิธีการได้ตัวนี้นะครับก็คือจอมันบูร่างผู้หญิง ขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นจอมันบูอ่ะใช่ ซึ่งจอมันบูร่างผู้หญิงตัวนี้ก็ได้ยังไงได้จากการใส่โค้ดครับซึ่งอยากจะบอกว่า โค้ดมันยาวมากๆใช่มันยาวมากๆเลยแหละเพราะฉะนั้นใครจะไปพิมพ์ ก็ทำใจซะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดเอาไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์แล้วกันนะเพราะว่าทุกคนจะได้ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์อะไรให้มันเหนื่อยขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของทุกคนก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์แล้วกันใช่ซึ่งโค้ดนั้นยาวมากๆใส่แล้วเราจะได้อะไรเราก็จะได้ตัวนี้มาแล้วเราก็จะได้ทางด้านของ เพชรมา400เพชรนี่400เพชร ซึ่งตัวที่ผมมีอยู่ตัวนี้นั่นคือเวล1นะครับ ซึ่งวินาทีของการโจมตีอยู่ที่ 6.5 ระยะ 35 พลังโจมตี 500 มันเป็นตัวเพิ่ม damage นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเอาไปลงแบบ ลงเนื้อเรื่องลง story ไม่แนะนำครับใช่ไม่แนะนำแนะนำว่าให้ลงเป็น ใช้คำว่าอะไรให้ลงเป็น off ให้ลงเป็นเก็บออฟกับลงอินน่าจะดีกว่า มันจะคุ้มกว่าครับเพราะว่ามันเป็นตัวเพิ่ม damage ประมาณนั้น ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go โอเคแล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่ด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ อยากจะบอกกับทุกๆคนเอาไว้ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะไม่ได้เหมาะสำหรับเอามีลงอินเก็บออมอย่างเดียวนะเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยมากๆเลยแหละเพราะอะไรอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่า ต้องใช้คำว่ายังไงล่ะ มันวางตัวก็ใช้น้อยแล้วก็ ใช้คำว่า อัพก็น้อยใช่แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงแล้วก็เพิ่ม damage ถุย damage ต่อ wave นั่นเองนะครับผมนะ นี่ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีแบบนี่ไงเพิ่มมาแล้ว100 damage นี่ ดูท่าการโจมตีนี่ปล่อยลำแสงอีกทีนึงนะกันมุมสูงนะ นี่ก็ปล่อยลำแสงออกมาประมาณนี้ครับวินาทีต่อการโจมตีอยู่ที่ 6.5 ระยะอยู่ที่35ส่วน damage จะเพิ่มทุก wave ละ100นั่นเองนะครับผมนะ โอเคและตอนนี้ผมก็มีตังค์ที่จะอัพตัวนี้เป็นที่อยากทุยอัพเลย ผมมีตังค์ที่จะอัพเป็นขั้นต่อไปวันที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง damage เนี่ยมันก็พุ่งมา800แล้วนะก็จาก500นะเพราะฉะนั้นก็เอาเมลบ300ทิ้งแล้วกันเพราะฉะนั้นก็ เราอย่ามาพูดถึง damage ที่มันบวกเลยแล้วกันเดี๋ยว เรามาพูดแค่ damage ที่อัพต่อขั้นดีกว่าใช่ ซึ่ง damage ต่อไปขั้นต่อไปใช้อยู่ที่400อัพอยู่ที่ บวกระยะอยู่ที่5วินาทีจากการโจมตีไม่บวกแล้วก็บวก damage อยู่ที่500ก็ อัพไปเลย นี่ ซึ่งก็ไม่ได้มีท่าโจมตีแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาขั้นต่อไปใช้อยู่ที่500บวก damage อยู่ที่600ระยะแล้วก็วินาทีจากการโจมตีก็ไม่บวกไม่เพิ่มไม่ลดนั่นเองนะครับผมนะก็จิ้มไปเลย ต่อไป ขั้นต่อไปใช้อยู่ที่550ซึ่งใช้น้อยมากๆเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เน้นย้ำอีกครั้งว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ใช่ damage แรงอัพน้อยประมาณนั้นแล้วก็ บวกระยะอยู่ที่4วินาทีต่อการโจมตีไม่บวกไม่ลบแล้วก็ บวก damage อยู่ที่625เปลี่ยนท่านะครับผมนะโอเคก็ จิ้มไปเลย เดี๋ยวเรามาดูท่ากันเลยดีกว่า ซึ่งท่าของมัน จะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยพลังลงมาประมาณนี้ อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ใกล้ๆดีกว่าใช่ใกล้ๆดีกว่าจะได้เห็นตอนที่มันปล่อยท่าปล่อย skill ด้วย มันก็ไม่เห็นอยู่ดีเอาลายข้างมาเอาลายข้างบ้าง ตอนนี้อยากเห็นท่าตอนที่มันใช้ท่า ไอ้ขี้มอน <laughs> เอามอนมาเดินมา ขั้นต่อไป ใช้ตั้งอัพอยู่ที่650บวก damage ที่700ระยะทุยบวก damage อยู่ที่700ระยะแล้วก็วิธีการโจมตีก็ไม่บวกไม่เพิ่มนั่นเองนะครับผมนะ ก็จิ้มไปเลย แล้วก็ขั้นต่อไปบวกระยะอยู่ที่5บวก damage อยู่ที่800ใช้ตังอัพอยู่ที่700นะครับผมนะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ นี่ขั้นสุดท้ายแล้วนะมันอัพได้ทั้งหมด6ขั้นครับ ขั้นสุดท้ายบวก damage อยู่ที่960ระยะแล้วก็วินาทีต่อการโจมตีไม่บวกไม่เพิ่มได้เลยนะครับผมนะเปลี่ยนท่านะครับเปลี่ยนอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกก็ใช้ตังอัพอยู่ที่ 1,000 ก็จิ้มไปเลย เรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามาดูท่ากันเลยดีกว่า ซึ่งท่า จะเป็นการ กระโดดเข้าไปแล้วก็โอ้นี่ไง ระเบิดพลังอีกรอบนึงแล้วกัน นี่แล้วรถก็ผ่านอะไรเวลานี้ก็ไม่รู้ เฮ้ยมอนอย่าเดินออกมาได้ไหมอยากเห็นหน้าตาตอนใช้ skill อะ มอนออกมาไม่หยุดเลยอะ มอนออกมา แต่แบบมันโจมตีเป็นวงกว้างนะโอ้ยกว้างมากเลยดู effect damage skill เดี๋ยวออกมาห่างๆก่อนดีกว่าอะทุกคนจะได้เห็น นี่โคตรอลังการนะสำหรับ effect skill นี่อลังการมาก ชอบชอบ ซึ่งโค้ดก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ตรงด้านล่างเหมาะสำหรับการลงอินเก็บ orb แล้วก็ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะเพิ่ม damage wave ละ100นะครับผมนะ วาง8ตัวก็800แล้วก็เพิ่ม damage ตามเลเวลนะครับผมนะ ก็ยิ่งเลเวลเยอะก็ยิ่งเพิ่ม damage ต่อ wave เยอะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผม